เข้าพรรษาเพิ่มบารมีให้ดีสุด เป็นจอมยุทธคุณธรรมนำวิถี หนึ่งให้ทานอาจหาญสานไมตรี ทุกนาทีมีแต่บุญมาจุนเจือ สองรักศีลสิ้นอบายหมายกุศล เป็นยอดคนพ้นโลกีย์มีสุขเหลือ สามเลิศล้ำเนกขัมมะละคลุมเคลือ อบอุ่นเอื้อเพื่อโลกพ้นโศกภัย สี่ปัญญารู้แจ้งแห่งชีวิต ทำพูดคิดไร้มิจฉาพาสดใส ห้าวิริยะขยันอย่างมั่นใจ ยิ่งเป็นไทเป็นพุทธหยุดอัตตา หกขันติอดทนไม่หม่นหมอง ตามครรลองอาริยะละตัณหา เจ็ดสัจจะความจริงยิ่งสัมมา มัชฌิมาทางสายกลางอย่างซื่อตรง แปดอธิษฐานตั้งใจใฝ่สร้างสรรค์ ไม่ยึดมั่นแต่มุ่งดีที่สูงส่ง เก้าเมตตาปรารถนาอย่าเสื่อมลง จิตมั่นคงกรุณามากอารี สิบอุเบกขาปล่อยวางจิตว่างไว้ จึงปลอดภัยไร้ทุกข์เป็นสุขศรี เข้าพรรษาอย่าท้อต่อความดี เพิ่มบารมีสิบเถิดประเสริฐจริง สาธุ